วันนี้แจ๊ดก็มาเดินที่ถนนคนเดินที่เชียงใหม่นะคะ ก็เนี่ยค่ะก็ผ่านมาก็เจอ การนวดแบบใช้เท้าจุ่มน้ำมันแล้วก็มานวดตามร่างกายนะคะ ก็เป็นการนวดที่แบบ คือใช้เท้าแตะน้ำมันแล้วก็ไปแตะที่เตานะคะ ก็จะมีไฟลุกนะคะ แล้วก็ มานวดที่ บริเวณร่างกายนะคะ การนวดแบบนี้เป็นการนวดแบบแผนไทยโบราณและหาดูได้ยาก การนวดจะช่วยบำบัดอาการป่วยและปวดเมื่อยตามร่างกาย และจะช่วยรักษาอาการเจ็บป่วยได้ด้วยนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะก็เป็นการนวดแบบใช้ไม้เคาะตาม บริเวณร่างกายนะคะ ก็จะเป็นบ่าไหล่หัวคอนะคะ ก็ การนวดแบบเคาะนะคะ เอาไม้มาเคาะตามคอตามบ่าตามไหล่นะคะ ก็จะช่วยเรื่อง การปวดคอนะคะ ปวดเมื่อยตามบ่าตามไหล่ตามคอนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเนาะ
One minute, one minute.
วิธีการนวดแบบการเคาะนะคะ ก็เป็นวิธี การนวดโบราณเนาะ
Don't want to do that.
One minute, I take a good shot.
ก็ การนวดแบบโบราณศาสตร์ไทยนะคะ วิถีไทยนะคะ ส่วนด้านนี้ก็คือจะเป็นการนวด
There is 1 2
เอาเท้านะคะ ไปจุ่มน้ำมันแล้วก็ไปจุ่มที่เตาไฟแล้วจะมีไฟลุกขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นการนวดวิธีของโบราณนะศาสตร์ไทยศาสตร์โบราณศาสตร์ไทยนะคะ คือ
Massage.
ก็จะช่วยเรื่องรักษาเรื่อง การจะช่วยเรื่องรักษาเรื่องการเจ็บป่วยนะคะบำบัดเรื่องอาการป่วย การปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ ก็จะช่วยได้เยอะเนาะถ้าใครสนใจ ก็มาที่ตลาดนัดตลาดคนเดินนะคะ ที่เชียงใหม่
Why? I just like seeing the fire.
Yeah, he put his foot in the fire. When you hurt your
Is that oil on his feet?
Yeah,
I wonder what kind of oil.
it's good.
Let's see. Therapy. Body pain using feet using the solution. Sesame oil. Step on. Interesting.
This one about is good for you get pain.
What does that say in Thai? What does that say?
It's hard to explain.
ถ้าใครสนใจนะคะก็แวะมาได้นะคะก็จะมีทุกวันเสาร์นะคะที่ถนนคนเดินวัวลายนะคะที่เชียงใหม่นะคะเปิดตั้งแต่5โมงเย็นถึง5ทุ่มนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาเดินดูได้นะคะก็เนาะ ก็เป็นการนวดแบบแผนไทยโบราณนะคะก็เราต้อง อนุรักษ์ไว้เนาะเราต้องรักษาไว้นะคะถ้าใครอยากมาอุดหนุนก็มาได้ที่ถนนคนเดินที่เชียงใหม่นะคะ